สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโอเคครับเรามากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังคงให้ความสนใจนักเตะตัวเก่งของดอร์ทมุนด์อย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับแบบต่อเนื่องนะถึงแม้ว่าช่วงหลังมานี้ครับแมนยูเนี่ยจะมีข่าวกับเบลลิงแฮมเนี่ยน้อยลงไปแต่แมนยูก็ยังคงเล็งกันไว้ว่าทางเบลลิงแฮมเนี่ยยังคงเป็นเป้าหมายของพวกเขาในการเพิ่มเติมแดนกลางในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ครับซึ่งข้อมูลเนี่ยก็ได้มีการระบุชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังคงร่วมวงไล่ล่าคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้ามาร่วมทีมให้ได้ซึ่งนักเตะรายนี้มีการโดนตั้งราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์นะครับนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากมองกันว่าเป็นนักเตะที่อนาคตไกลนะครับมีฝีเท้าที่ดีสามารถพัฒนาต่อได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็เทนฮากชื่นชมชื่นชอบเกี่ยวกับฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากเหมือนกับทีมงานโค้ชคนอื่นๆนั่นแหละซึ่งนอกจากแมนยูแล้วเราทราบดีว่าก็ยังมีซิตี้นะครับที่เป็นตัวเต็งเหมือนกันลิเวอร์พูลที่เป็นเต็งหนึ่งเรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของเบลลิงแฮมแล้วก็ดอร์ทมุนด์เองเนี่ยนะฮะก็เชื่อกันว่าน่าจะมีการพูดคุยกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตนะฮะว่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมไหมหรือจูดเนี่ยจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกสักหนึ่งซีซั่นคือความตั้งใจของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็คืออยากให้จูดอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนะครับแต่ทางฝั่งของทางนักเตะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีสัญญาเรื่องของการย้ายออกจากทีมเหมือนกันนะครับมันก็เลยเป็นการจับมาเล่นข่าวกันนั่นเองนะฮะโอเคนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับส่วนเรื่องราวที่สองครับก็มีข้อมูลจากโคเซ่ เอลิเก้ครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของทางลิเวอร์พูลนะฮะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าไรอัน กราเฟนเบิร์กได้มีการตกลงเตรียมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าเตรียมยกเครื่องเกี่ยวกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยการถ่ายนักเตะรายเก่าที่ไม่พร้อมใช้งานเนี่ยออกจากทีมไปแล้วก็เล็งรายใหม่เข้ามานะครับซึ่งทางกราเฟนเบิร์กเนี่ยคือหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะมีข่าวด้วยมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ทางเอลิเก้เนี่ยมีการให้สัมภาษณ์กันออกมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางกราเฟนเบิร์กเนี่ยใช้บริการเอเย่นคนเดียวกันกับเอลิเก้นั่นเองนะครับทำให้เขาก็รู้ข้อมูลเชิงลึกเข้ามาแล้วก็เอามาเปิดเผยกันนะครับว่ามีการตกลงกันได้หรือนักเตะรายนี้เตรียมที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับตามแหล่งข่าวที่ได้รับมานะครับส่วนเรื่องของอาซูฟาติเนี่ยนะครับมีรายงานจากบุนโดเดปอร์ติโวนะครับสื่อของสเปนมีการอ้างว่าเฮอร์เกเบนเดสเนี่ยเอเย่นของอาซูฟาติได้มีการนำเสนอนักเตะรายนี้ให้กับหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็จะมีในรายของอาร์เซนอล นิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ ว่ากันว่าทางเมนเดสเนี่ยได้มีการนำเสนอไปก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับที่มีการเสนอให้นะครับเอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าทางเอเย่นเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอนักเตะรายนี้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คขวาของทางลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดมีข้อมูลออกมาจากนิวโจนนะครับนักข่าวของ โก ดอท คอม สื่อทางด้านฟุตบอลหรือว่าสื่อกีฬาเนี่ยมีการระบุว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความสนใจคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปร่วมทีมนะครับแต่ก็เชื่อกันว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่มีทางปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมเด็ดขาดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะออกไปอีกแบบระยะยาวอีกด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่เล่นกันออกมาเป็นข่าว gossip นะครับส่วนเรื่องของเดแคนไรท์ครับก็มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มขึ้นแหละเนื่องจากว่าตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอนเนี่ยนักเตะรายนี้ได้มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ของเวสต์แฮมอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็เจาะเต็มที่แล้วนะครับปลายทางข่าวเชื่อมโยงเนี่ยก็ยังเป็นทีมเดิมครับอย่างเช่นเชลซีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตามรายงานล่าสุดครับก็คือมีการ confirm กันออกมานะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศอย่างเป็นทางการในเรื่องของการขยายสัญญาฮูเลียน อัลวาเรสศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยครับ confirm ก็ตามรูปภาพที่เราได้เห็นนี่แหละนะฮะแล้วก็เรื่องของยูเรียนทิมเบอร์นะครับล่าสุดมีรายงานกันออกมาจากสปอร์ตวันนะครับสื่อดังของฝั่งเยอรมันมีการระบุว่าบาเยิร์นได้มีการเล็งเรื่องของการนำเข้าแนวรับรายใหม่แล้วก็มีการล็อกไปที่ยูเรียนทิมเบอร์แนวรับตัวเก่งของทางอาแจ็กในช่วงซัมเมอร์นะครับถ้าเกิดทางบาเยิร์นไม่สามารถรั้งตัวปาวาให้อยู่กับทีมต่อไปได้สำเร็จนะฮะก็มีการวางแผนตัวทดแทนเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่เชื่อมไปที่สโมสรบาเยิร์นเนี่ยก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะตามรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าบาเยิร์นมีโอกาสไม่มากนักที่จะแย่งกับหลายๆทีมในยุโรปในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะหรือว่าโอกาสน้อยแล้วกันที่บาเยิร์นจะได้นักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะฮะซึ่งทีมที่ให้ความสนใจโอซิมเฮนเนี่ยมันก็มีทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีแหละแต่ดูเหมือนว่าทางโอซิมเฮนเนี่ยนะครับต้องการย้ายไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าที่จะเป็นลีกเยอรมันนั่นเองนะครับทำให้บาเยิร์นก็มีโอกาสได้นักเตะรายนี้ค่อนข้างน้อยมากๆส่วนเรื่องของเดลี่อาลีครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการอ้างว่าเอเวอร์ตันเตรียมยกเลิกสัญญาเดลี่อาลีหากเบซิกตัสเนี่ยตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของระเบียบวินัยแหละที่เป็นปัญหาหลักๆนะครับแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นก็ส่วนหนึ่งด้วยก็มีการพูดถึงกันนะครับว่ามาไวไปไวเหลือเกินนะครับสำหรับเดลี่อาลีนะฮะอายุก็ยังไม่มากนะครับแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ครับทำตัวเองทั้งนั้นนะฮะสำหรับนักเตะรายนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ